โอ้โหพี่ลีลาพี่ลาสู้พี่ลา
ใบหน่อยค่ะใบหน่อยค่ะ ใบหน่อยค่ะ
ไปค้นหา
โอ้โหโคตรไม่เนียนอันนี้ฉันยอมเลย
กลับมากลับมา
ทางนี้เลยโอ๊ย
ทางนี้ถ้าทางเอ๊ะ
จุ๊บ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยและในครั้งนี้นะคะเรามาเล่นซ่อนแอบกันอีกแล้วกับพี่พี่พฤษภานั่นเองค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยมันมากๆเลยนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยยังหาเราไม่เจอด้วยเพราะว่าบอกเลยว่าแจงค่อนข้างเนียนนะคะทุกคนครั้งนี้เนี่ยเราจะมาดูกันสิว่าเราจะซ่อนได้เนียนไหมแล้วเราจะเป็นคนหาที่หาเจอหรือเปล่าแต่ขอบอกพี่ๆทุกคนไว้ก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วแบบเนี้ยแจงค่อนข้างเซียนนะเพราะฉะนั้นถ้าแอบต้องแอบดีๆนะคะผม
เฮ้ย
แบบนี้เล่นยาก
แต่บอกด่านนี้เรือยังพอไหวอยู่นะ
เอ้ยเรือได้ไหนเรือได้อยู่
เรือมันมีเรือแม่น้ำอยู่อะ
อะไรก็ได้ไม่เอาเรือขอร้องทีเรือกับล่มอ่ะ
แบบกว้างมาก
เฮ้ยเราเป็น prop เราเป็น prop
เฮ้ยฉันเป็น prop เหมือนกัน
รับ
hunter
hunter มันสู้ยากเว้ย
ขอโทษนะครับทุกคน
โอเค ฉันเนียนมาก <laughs> ฉันเนียนมาก
โคตร
เราว่าเวลาของ hunter มันน้อยไป
โคตรเนียนอะ
เออผมก็คิดว่างั้นแหละ
แต่ hunter มี2 prop 7โอ้ยทีมึงกับกูเลยเนาะ
ได้เวลารันวงการอีกแล้วพี่ชายผม
เราจะตาแตกไปด้วยกัน
อีก15 วิ 15 วิ
บูรพาเราฆ่าไม่ตายอยู่แล้ว
15 วิเรายังมีพอมีเวลา
เราจะอยู่ด้วยกัน
พี่ลีลาก็คือ
ผมฟรีแล้วครับผมแต่ไปดูคนอื่นดิเหนื่อยเป็นอะไรกันบ้างอะ
เรืออ้าวตอนแรกไม่มีเรือไม่ใช่หรอ
โอ้โหพี่ก็เบรกซะ
เออ
ไม่เอาเลยเลย
พี่ดีลาเนียนอยู่ แฟนรู้สึกไงบ้างตอนเนี้ย
เสียว
นิ้วผมนี่ก็นิ้วผมนี่ก็
เสียว
พี่นิกได้อยู่เฮ้ย
ไม่เสียบฟันไปโดน
เฮ้ยโดนพี่ลีลาเฮ้ยคนที่
ไม่ ไอทีอะมัน
วอเดอร์เลียวเช็ค
เอางี้
ไอ้เบส
ตอนนี้คนที่เนียนสุดคือพี่จิ๋ว
ไอ้เหี้ยระวังไอ้สัตว์เดี๋ยวก็โดนล็อก
พี่
พี่จิ๋วอย่างเนียนอะพี่จิ๋วเนียนจัดอะ
จิ๋วเนียนพี่จิ๋วเนียน เขาใช้ความสามารถในการกระโดดแต่แค่เพื่อนนี่แหละ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมียิงเช็ค มียิงเช็ค มียิงเช็คนะครับมียิงเช็คนะครับ
เอ้ย
เดี๋ยว
เบสผมหาใครไม่เจอแล้ว
บอสได้เหรอ
ของพี่เบสก็ได้อยู่นะของพี่เบส
กูบอกว่าไอ้กูเนียนจัดกูบอกเลย
พี่เอ
ก็ได้อยู่นะ
แค่นั้นแหละ
นี่เบี้ยวนะบอกเลยนะพี่เอค่อนข้างเบี้ยว
กูบอกแล้วว่ากูเนียนจัดไอ้เบสกูบอกแค่นั้นแหละเพื่อน
พี่เอโคตรไม่เนียนเลยอ่ะพี่เอเบี้ยวอ่ะ
มันกดซาวได้ด้วยนะเว้ยมันกดซาวได้ด้วยนะเว้ย
เอ้ยไม่กดอะไรกดอะไรอ่ะ
ใช่ป่ะกดแซดป่ะเห็นแวบๆอ่ะมันยากไปว่ะ
กดได้กดได้
ด่านนี้ hunter ไม่ต้อง 3-4 คนน่ะ
บอสเป็นของขวัญ
เฮ้ยงานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว เฮ้ยเราเปลี่ยนแล้วว่ะ
ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอที
โอ้โหโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
โอ้โห ฆ่าผมเถอะ
ไอ้เหี้ยมึง
นี่แล้วกูไปทางไหนเนี่ยทีเนี้ย
ฆ่าผมเถอะ
พี่เบสหยุดพี่เบสหยุดอย่าทำแฟน
ฆ่ากูเถอะ
อย่าทำแฟน
พี่นี
ฆ่าผมเถอะ ฆ่าผมไป
มึงอ่ะกู
เฮ้ยดูพี่จิ๋วดิ
ยี่ตกกระจาย
พี่จิ๋ว
เกี่ยวฉันแบบอุบาทมากอ่ะ
โอ้โหเฮีย ของกูเข้าใจเลย
ไอ้โคตรใหญ่
ไอ้เฮียโอเคแล้วให้กูกูตายดิ
ไม่ใช่คือมันอันใหญ่เกินแล้วมันแบบมันอยู่ไม่เหมาะไม่สมอ่ะเข้าใจปะมัน
น้องได้เป็น 2-3 แล้ว
เกลียดตรงหน้าเลยอ่ะ
โผล่มาจะ
น้อง
ทุกคน
ผมก็ได้เป็น 2-3เหมือนกัน
ทุกคน ทุกคนโฟกัสทุกคนโฟกัสบอสทุกคนโฟกัสบอส
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย มึงใหญ่ขนาดนั้นไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
เขาอยู่ข้างบนอยู่แล้วไง
ดูพี่เอนี่ดูพี่เอนะคะพี่เอเนียนไหมอ่ะ โห
เดี๋ยวซิกเนียนอยู่
ไม่มีใครหาเจอหรอกอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวซิกเนียนอยู่
วิ
โอ้ย
เพียงเจอ
ไอ้ที่มันฉลาด
แต่อันเบอร์เริ่มมึงหาไม่เจอมึงถามจริงทีอันใหญ่มึงไม่เจอจริงอันใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ผมเป็นอย่างนี้จริงๆผมชอบมองอันเล็กก่อนพี่
งั้นต้องมองแล้วแหละมีอันเล็กอยู่อันนึง
มึงทำถูกแล้วเบสเมื่อกี้อันเบอร์เริ่มบนหัวมึงอะเบส ใช้ sniper ยิงดิ
รอด้วยดิวิ่งตามไม่ทันน่ะ hunter รอด้วยดิ
ตายแล้วพาเพื่อนตายอ่ะ
ไม่เบสมันยิง
ถ้ามันยิงกันไม่เข้ามึงจะไปให้มันยัง
โอ้โหอันนี้เล็กไปอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้เราเป็นคนหา
ก็คือ hunter โหดมากสองคนสองพี่น้องอ่ะ
เราเป็นคนหาเราเป็นคนหา
ใครได้ไปเลยเนี่ย ติด
ซ่อนกันให้เนียนๆนะคะผมบอกเลยนะผมเป็น hunter ที่ค่อนข้างเก่งนะคะแบบเนี้ย
โอ้โหกูยอมแพ้ค่ะ
เอาแล้วนะจะเริ่มแล้วนะทุกคนพร้อมยัง3 2 1เข้ามาเลย
หนักใจว่ะเราบอกเลยหนักใจมากรอบเนี้ย
เอ๊ะวิเขาซ่อนกันเนียนนะเนี่ยทุกคนหาไม่เจอเลย
กูรอดได้ไง
แกหยุดดิ
มึง
เดี๋ยว
ใจกูทำด้วยอะไร
ของแฟนที่ของแฟนคือแบบมันที่มีทางมาอยู่
แข็งกว่าหินทุกชนิด
แล้วเขาไม่เห็นกันด้วยนะ
ใจกูแข็งกว่าหินทุกชนิด เฮ้ยไปกลับมา
ได้เอ๋มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ
เฮ้ย
มีอะไรแปลกๆ
พี่เอาจริงเอาโอ้ย จำแบบได้ไง
ขออนุญาตเลย
เขาจำแมปได้เนี่ย
มาแล้ว
ไม่ถ้าดูในมุมมองของเรานะจะรู้แล้วมันไม่เนียนเพราะอะไรของมันลอย ไม่ได้ว่าจะจำได้ง่ายขนาดนั้นครับมันลอยครับของลอยแบบ
หยุดพี่เอหยุดพี่เอหยุดเดี๋ยวเขาจะเห็นแฟน
มีใครไม่เนียนไหมครับแถวนี้
เรียบร้อยไอ้นิกปีไปแล้ว
<laughs>
มึงเห็นมันวิ่งตรงมาแบบไม่คาดสายตาเลยมึงเห็นมันวิ่งมันเอามึงแน่
พี่เบสทำอะไร
แปลกๆอ่ะ
เฮ้ยเขาจะเปลี่ยนแล้วเขาจะแปลงร่างแล้วเขาจะแปลงร่างแล้วครับ
พี่เบสของมันลอยพี่เบสของมันลอยผมบอกก่อนนะพี่เบสของมันลอยพี่เบสผมบอกก่อนนะ
โหอะไรวะโอ้โหแฟนยากมาก
พี่เบสของมันลอยเออจอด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 ดีๆจอดดีๆจอดดีๆของมันลอย
มันลอยเออ
ของแฟนโคตรยากอ่ะพี่นิกไปขอโอกาสได้ไหม
เฮ้ยพี่โอ้พี่จะหมุนเลยเยอะโอเครีบรีบเลยรีบเลยเดี๋ยวมันลอย
เอา
กูอันใหญ่มากแล้วมันมาเปลี่ยนตรงหน้า
โอ้พี่จิ๋วรอดอยู่แล้วพี่จิ๋วรอดแล้วอ่ะ
มีคนเนียนว่ามีคนเนียนว่า
กูบอกให้กูเพิ่งผ่านมาตรงนั้นแหละกูบอกเลย
พี่จิ๋วเนียนพี่จิ๋วเนียน
โอ้ของพี่จิ๋วไม่ดี
ของพี่จิ๋วเป็นไรอ่ะใบได้ปะ
พี่เบสเนียนมาก
เอากันเลยไม่ก็แล้วแต่แล้วแต่จิตวิทยาไง
กูนี่ยังตื่นเต้นเลยตอนขยับอ่ะ
อยู่ไหนอะเฮ้ยคนที่เหลือนี่คือค่อนข้างเนียนนะเนี่ยไม่รู้เลยอะเนียนมากอุ้ยเนียนมาก
ของพี่จิ๋วกับของพี่เบสจะอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน
ยังไงพอก็ชนะทางเนี้ย
โอ้ยเกิน
ของพี่จิ๋วโกงของพี่จิ๋วโกง
ปุยมุย อะ
แกอยู่ใกล้แกอยู่ใกล้แก
อาจจะมีสิทธิ์โดนนะ
ลูกหลงเหรอแต่ผมว่าไม่ลูกหลง
อาจจะมีสิทธิ์ลูกหลง
ผมว่าไม่ลูกหลงเท่าไหร่เชื่อดิ
เพราะว่ามันเล็งกันอยู่อะเล็งกันแบบเล็งไม่พักสายตาบอกเลย
เจอแล้วนี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วผมบอกเลยวิ่งแล้ว
ถ้าเราเป็นชิ้นเล็กๆเรายังได้อยู่นะ
โอ้โหยิงไม่โดนเหลืออีกคันเดียวเองเถอะเอ้ย
เกินอ่ะ
มันเป็นคนหาทุกคน
เฮ้ยโอ้โหโคตรเนียนพูดเลย
รู้เลยอ่ะพี่ลีลาแฟนโฟกัสพี่ลีลาคนแรกแค่นั้นแหละ
แจงเนียนวะแจงเนียนวะ
โคตรเนียน
โอ้โหพี่ลีลาพี่ลาสู้พี่ลา
ไม่ไหนคะ
พี่ลี่ดูผมดิพี่ลี่
อ่ะไอ้แฟนหันหลัง
เจอแล้วเจอแล้ว
หันหลังอะมีประมาณ
เจอแล้วพยายามที่จะแบบขยับทำไมคะทำไมคะอย่ามาคิดจะมาแบบชี้ตาให้มันมากไปอ่ะ
โอ้โหพี่เบสพี่เบส
เบี้ยวอ่ะ
พี่เบสเบี้ยวอ่ะพี่เบสพี่เบส
โหพี่นิก
พี่เบสเบี้ยวจริง
พี่นิกชนะไปเลยเหอะพี่นิกแจงอย่างเงี้ย
เบี้ยวพี่เบสข้างหลังมันเบี้ยว
บอสบอสนี่คือแบบว่าไม่เคยอยู่ข้างล่างเลยเนาะแบบเป็นคนชั้นชนชั้นสูงอะไรอย่างงี้ปะ
ทำไมไปอยู่บนนั้นตลอดเลย
เออคนเขาหายากเข้าใจปะเนี่ยมันโกงไปเข้าใจปะเนี่ย
โกงเกินนะน่ะ
ใช่
แฟนใกล้มึงมากแฟนใกล้มึงมาก
กูพยายามที่จะขึ้นไปข้างบนอ่ะ
โหพี่ทีโคตรเนียนอันนี้ยอมรับ แต่โต๊ะอ่ะมันไม่ควรอยู่ตรงนี้เอ้ย
สวยแฟน
ขึ้นได้ปะเนี่ย
สวยแฟน
แต่โต๊ะมันไม่ควรอยู่ตรงนี้นะครับ
สวยแฟนแฟนต้องดู
โต๊ะไม่ make sense จริงโต๊ะ
ใช่โต๊ะคือไม่ make sense จริงครับโต๊ะไม่ make sense มาก
จิตวิทยา
หาโต๊ะ
รอบๆก่อนว่า
อันนี้ไม่
อยู่
ของรันไม่
ยัง
make sense
แฟนถามจริงแฟน
ต้นไม้อ่ะ ข้างหลังต้นไม้
ถามจริง
โอ้อย่าพูดว่าข้างบนดิ
แล้วขึ้นไปทำไมอ่ะมันหายากเกินอ่ะ
โอ้โหอย่างกึ่มเลย
ขออนุญาตเลย
แล้วทีนี้ผมขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้อยู่แล้วค่ะเนาะ
โอ้โหพี่ลีงานหยาบจัด ของพี่ลีอะไรหยาบพี่รุนเลยอ่ะ
เออไว้งั้นแหละเพื่อนไว้งั้นแหละ เอองั้นแหละ มันทะลุได้เว้ยอันนี้มันทะลุได้เพื่อนมันทะลุได้
เนียนอยู่
มันทะลุได้
แล้วผมแบบ
มันทะลุได้อันนี้มึงเชื่อกูดิทะลุไปอีกนิดนึงอ่ะ
นี่ไงนิดนึงไง
มันไม่ทะลุอ่ะ
ตอนนี้หาพี่แจงไม่เจออ่ะพี่
ดีมึงโคตรไม่เนียนเลยพี่จิวเห็นแล้วนั่นน่ะ
พี่เบสเงียบเหอะ
ไอทีก็ไม่เจอ
พี่เบสเงียบเหอะ
โห
เก่งเก่งเก่ง
เมม
เมมอยู่การฟันอยู่ ผมโคตรอยากหาที่ไปเลย
พี่จิว
ไปไหนไม่ได้
เอางี้เราใบ้นะพี่นิกคือ
เฮ้ยเอามึงจะขยับไปไอ้พี่
มันไปไหนไม่ได้พี่ดูดิมันไปไหนไม่ได้มัน
ไม่ใช่มึงอะเมื่อกี้ถ้ามึงไม่ขยับอะเขายิงเลยไปแล้วเว้ยเขาไม่สนใจ
เมื่อกี้เขายิงโดนผม
ใช่แต่เขา
เลือดผมลด
แต่เขาไม่สนใจแต่เขา
เมื่อกี้มันเลื่อนมันขึ้นที่หลัง
พี่เบส เราฝากความหวังไว้ที่พี่เบสคนเดียวเลยครับ
ข้าวปลาเมื่อคืนแกกินแต่เหล้า
โอ้
พี่นิกอยู่
พี่เบสไม่ได้
ไม่เป็นไร
ผมแล้วแม่งดีใจ
ตอนนี้คนที่เหลืออยู่แล้วยังไม่โดนจับนะคะจะมีพี่เบสนะคะหรือว่าพี่ปกป้องพี่นิกแล้วก็มี
พี่เตี๋ยวผมบอกเดี๋ยวว่าไอ้เบสอะมันเป็น <coughs> ที่เอาไว้ให้ลูกค้ารอคิวอะพี่
พี่เบสแต่จะบอกให้เก้าอี้พี่ลอยด้วยถ้าดูดีๆอะขาลอยหน่อย
เขาบอกเต็มๆแล้วว่าเป็นเก้าอี้ว่ะ
รู้ดิกูเป็นเก้าอี้
เหลือ10 วิพี่ก็พิ้วดิพี่เบส
เฮ้ยมันไปไม่ได้อะดิประเด็นอะ
ไอ้ยี่แต่นิกไม่เนียนจริง
วู้ฮู้
หาไม่เจออ่ะ
ขออนุญาตเลย
ฉันอยู่นี่ฮ่าฮ่า
แอบเนียนเลยอ่ะ
โอ้ยเนียนจัด
เนียนกันมาก
เฮ้ยบ้านไม่ใช่ไม่เพราะ
ไปค้นหา
โอ้โหโคตรไม่เนียนอันนี้ฉันยอมเลย
ยอมเหมือนกันอันนี้ยอมเหมือนกันนี้
อันนี้ค่าได้ให้ค่ะ แกช่วยฉันด้วย
ที่ของแกควรจะเจอโดนเห็นคนแรกอ่ะ
แกว่าฉันจะโดนปะวะไอ้แฟน
เธอทำได้ไหม
โดนแกโดนแกต้องมูฟตอนนี้
ลีลาบอกให้ว่าอยู่แถวนั้น
แกต้องมูฟตอนนี้เพราะตอนนั้นตอนเนี้ย
บอกเลยว่าอยู่แถวนั้นแหละ
ฉันว่าไม่ได้ว่ะแฟนมันไม่มีที่ที่มันเนียนเท่ากับอันนี้อีกแล้วอ่ะ
เฮียกู
แกห้ามพูดนะเว้ยห้ามพูดนะของฉันน่ะ
อุ้ยเยสซิกยังเอา
พี่เบนโคตรกากอ่ะ
เข้ามาเงียบๆนะ
ถูกนะ
บอสยังหมุนไปหมุนมา
ไอแฟนแกได้ฉันว่าแกรอด
เออฉันเนียนฉันเนียนพี่จิ๋วก็เนียนแกดูของพี่จิ๋วดิ
ดูดิดูดิพี่ลีลาเขาดิเขาฟันใหญ่เลย
เน้นเช็คเน้นเช็คเน้นเช็ค
พี่จิ๋วเนียนจัดโอ้โหโหบอสบอสโคตรเนียนอะแต่เบี้ยวนะบอกไว้ก่อนนะเบี้ยวนะ
มันบั๊ก
เอ้าพี่นิกพี่นิกกับพี่ทีอุ้ยอยู่ด้วยกันด้วยว่ะโหพี่ทีอย่างเนียนอะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยลีลาจะเดินไปตรงนั้นเจอพี่จิ๋วลีลาจะเจอพี่จิ๋วกลับมากลับมา
อันนี้เลยโอ๊ย
ทางนี้ถ้าทาง
จะทำได้ไหม
ถามว่า
ทำได้หรือเปล่า
เปลี่ยนของว่า
เรือถ้าตรงไปอ่ะแล้วเจอพี่จิ๋วเลยนะ
เปลี่ยนแล้วขอร้อง
จะเจอเอานะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
แล้วกูบั๊ก
เลขพี่จิ๋ว
อุ้ยแกของฉันได้อันแบบอันดีมากอ่ะ
กูเปลี่ยน
พี่จิ๋วพี่จิ๋ววิ่งพี่จิ๋ววิ่ง
ไอ้เบสไอ้เบส
เขาหลับจนตายเลยอ่ะดูดิ
ไอ้แฟน
เขาขึ้นไปนะ
ไอ้แฟนแกไหวเปล่า
ไหวของฉันเนี่ยมากแกดูดิ
แกดูบอสเราดิ
เอ้ย
โหทีอันใหญ่ไปเปล่าลูก
พี่ขอร้องไหว้พี่สองรอบแล้วไหว้
เดียโคตรดี
ให้รอดมาเถอะพี่เบสไหว้
โอ้โห
แค่แต่ละอย่างมาให้ผมก็คิด
นิก
นี่มึงเดิน
ของพี่นิกนี่คือแบบเป็นพี่นิกเอางี้คำใบ้คือ
ขอรอดมันดี
คำใบ้คือพี่นิกไซยักษ์
กูขอรอดมันดีเบส
พี่เคยไหว้ตอน30 วิดิ
มองดีๆ
พี่เคยไหว้ตอน30 วิดิ
พี่นิกไซยักษ์ครับพี่นิกไซยักษ์
ของไอทีอ่ะคือผิดที่ผิดทาง
นิดนึงหน่อยก็มองเอามอง
พอแล้วพอแล้วพี่เบสพอแล้วพี่เบสพอแล้ว
นี่มึงมองดีๆต่อนี่มึงมองดีๆต่อนี่มึงมองดีๆต่อมองดีๆดีๆดีๆหน่อยดีๆ
30 วิค่อยไปดิพี่เบสจะดีๆอะไรอย่างเดียวเขาหันมุมกล้องก็บอกดีๆเขาหันมุมกล้องก็บอกดีๆ
ดียังไงวะนี่มึงไม่มองดีๆอ่ะถ้าดีๆตรงนั้นมึงจะไม่เห็นนะของดีอ่ะเร็วๆตรงไปตรงไปเร็วๆเฮ้ยมันขยับมึงขยับเองนะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเหลือพออีกอันเดียวไอ้แฟนไอ้แฟนแกต้องเนียนด้วยอย่า
อุ้ยแต่แฟน
อย่าขยับ
ไอ้แฟนยังไงก็รอด
เนียนเนียน
โหแฟนเนียนกิฟแฟนอยู่ข้างล่างหรือว่าเป็นเครื่องเป็นเครื่อง
ใช่ใช่แฟนเป็นเครื่องมาตั้งใกล้ๆกัน
เฮ้ยเหลืออีกแค่คนเดียวเองเราชนะ
เดินไปแล้วไอ้เบส
สุดยอด
สะพานนี้ผมก็โลกเลย
และในครั้งนี้
ไม่แล้วเมื่อกี้
ขยับตัวไงอ่ะ
นะคะ Jubjang ก็ยังคงยืนหนึ่งในเรื่องของการซ่อนแอบและการหาอยู่ดีนะคะทุกคนกันจนนะคะทุกคนเนี่ยระดับฝีมือของเรานะคะ บอกแล้วจริงๆแล้วเกมนี้มีหลายแบบมากๆนะคะ ถ้าใครอยากดูแบบอื่นๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามพี่ๆพฤษภาทุกคนด้วยนะ ครั้งนี้นะคะ Jubjang ก็อยู่ที่1พี่เบสหรือว่าพี่ปกป้องอยู่ที่2ที่3เป็นพี่เอซิกนะคะแล้วก็ที่4เป็นบอสของเรานั่นเองนะคะ ตามแรงที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
สี่ได้ไงวะ
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่จะลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันเลยนะคะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย